ฝนตกทั้งวันเลยครับ ก็เลย <laughs> เซ็ง อยู่บ้านไม่ค่อยได้ครับ อยู่บ้านไม่ค่อยได้ก็เลยมา ปั่นจักรยานเล่นนะครับผมออกไปดู ทุ่งนานะครับ ไปดูทุ่งนามันเป็นยังไงนี่ทางไปนานะครับเด้อ ทางไปนา ไปดูทุ่งนานะครับ เนี่ยครับผมทุ่งนานะครับ ทางไปทุ่งนา เฮ้ยฝนตก ฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยปั่นจักรยาน มาดูทางไปนานะครับ ทางไปนา เนี่ยครับทุ่งนา ถึงทุ่งนาแล้ว เนี่ยครับผม ทางไปนานะครับ ทางไปนา เซ็งครับฝนตก ไม่รู้จะไปไหนไปไหนไม่ได้ ก็เลยพามาดูทุ่งนา <laughs> มาดูทุ่งนานะครับผม เนี่ยครับ ข้าวสูงหมดแล้วนะครับ ตอนผมเป็นเด็กตรงนี้ก็คือป่าทั้งหมดเลยนะครับ ตอนผมเป็นเด็กตรงนี้ก็คือป่านะครับ ป่าล้วนๆเป็นดง ต้นไม้ใหญ่ นะครับตอนผมเป็นเด็กตรงนี้ก็คือป่าป่าเห็ด <laughs> เห็ดขอนจะเยอะ เนี่ยครับผมข้าวเขียวหมดแล้ว เนี่ยครับทางไปนาครับ เนี่ยครับน้ำก็ไหลเจิ่งท่วม นานะครับผม เนี่ยครับผม มาดูทางไปนาผมนะครับ เฮ้ย ทางไปแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่านะครับผมตอนผมเป็นเด็กนะ ป่าหนามาก เรียกว่าป่าลุงจันบาน ตรงนี้จะเป็นป่าลุงจันบานนะครับผม แต่ตอนที่ <laughs> ดูครับ สภาพสามสิบปีต่อมาครับ ไม่เหลือป่าเลย ไม่เหลือป่าเลยนะครับเป็นถนนคอนกรีต นะครับอันนี้ก็คือทางไปนานะครับผม ทางไปนานะครับ เนี่ยครับ ทางไปนาโอ้ฝนก็ลงเม็ดจัง ตอนนี้เขาก็ มีการมาปลูกบ้านไว้ตรงนี้ นะครับมีการมาปลูกบ้านไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับข้าวสวยมากเลย ไปไหนไม่ได้ครับอันนี้เป็นดอนปูตานะครับผม หรือว่าดอนหอนะครับ มีทางไปนานะครับ ทางไปนา ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเย็นครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเย็น ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเย็นครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเย็น เนี่ยครับ สภาพแวดล้อมก็ยังดีอยู่นะครับผม ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ นี่ก็คือทางไปนานะ เนี่ยครับทางออกไปนานะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับผม เพราะว่า วันนี้ไม่ได้เดินขึ้นเขา <laughs> ก็เลยมาปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยานไปนาครับ โอ้ย เนี่ยครับทางไปนา ทางไปนานะครับผม ทางไปนา เนี่ยครับผม ปั่นจักรยานไปนา ทางไปนานี่เหมือนกับทาง ถนนบ้านผมเมื่อสมัย <laughs> เมื่อสมัยสาม สามสิบ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ถนนภายในหมู่บ้านของจากของที่บ้านผมสมัยสามสิบกว่าปีแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่นี้มันเป็น ทางไปนานะครับ ปั่นจักรยานไปนานะครับผม ปั่นจักรยานไปนา ตอนนี้ชาวนาเขาก็จะมา เกี่ยวหญ้าเอาไปเลี้ยงวัวนะครับ จะมาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวนะครับผม จะมาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัว อันนี้ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใคร ว่ายังไงคุณนาย มามาหาพวกคุณนายนี่แหละ อืมโอ้ยาเนาะ เอาโง่จากโตเฮ้ย
โอ้สี่โต
โง่ซีโตขนาดนี้ได้จากมือเฮ้ย
โอ้ยตัวเช้ากับตัวแรกกับเบิ้ลแล้ว
เมื่อแล้ว
เออ
ป้าวภาษาเตะ
มือ
<laughs> พวกภาษาเตะ โอ้ย จะสังมันไม่รู้เอาเพลิกเพลิก
ทุ่มเท โง่บ่เป็นราคาหาทุ่มเท
บอเฮ้ยเออทุ่มเทรอดทั้งทุ่มทั้งเท
ไอ้เล้งมันละกะ
เออมันบ่เฮ้ย
เออ
ทักทายเพื่อนๆนะครับ ทักทายเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆนี่ไปนานะครับผม ไปนากันนะครับ ฮะ ไปนากันนะครับผม ฝนก็ตก ฝนก็ตกดูครับตอนที่น้ำท่วมตอนนั้นนะครับเขาไม่ได้แซมข้าวนะครับ ไม่ได้แซมข้าวนะครับผม ไม่ได้แซมข้าวน้ำก็เลยแบบ ท่วมอุ้ยผมไม่ได้ออกมาน้ำนานแล้วนะ น่าจะสองอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้ออกมานะ สองอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้ออกมานานนะครับผม เนี่ยครับโหนี่ เหลืองนะครับ เหลืองอะไรไม่รู้ทำไมเหลืองจังเลยนะ ทำไมเหลืองจังโอ้ตอนผมเป็นเด็กตรงนี้คือป่าคือดงเลยนะ ป่าดงเลยนะตอนผมเป็นเด็กนะตอนผมเป็นเด็กนะ ตรงนี้เป็นป่าเป็นดง นี่ครับ ปั่นจักรยานไปหน้านะครับผม ปั่นจักรยานไปนาครับ เพราะว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยอยู่แต่ที่บ้าน ฝนตก ฝนตกนะครับผมพายุวิภา พายุวิภาเข้าตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดปลอยปลอยปลอยอยู่ บ้านผมบ้านผมเรียกว่าฝนริน ภาษาไทยเรียกว่าฝนอ่อยนะครับผม ภาษาไทยเรียกว่าฝนอ่อยนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าฝนอ่อย ตอนนี้ตามนาต่างๆก็ มีถนนไปถึงนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า มีไฟฟ้าไปถึงนะครับผม นู่นไปถึงนา นามรดกของปู่ของย่าผมนู่นนะครับ แต่ว่านาผืนนั้นนะขายแล้ว ขายเอาไว้ทำบุญให้พ่อ จนเป็นป่าช้านะครับผม นะครับ ตรงนู้นเป็นป่าช้า เป็นป่าช้า ตรงนี้ก็คือตรงที่มีรังแตนนะครับ เนี่ยครับที่มีรังแตน ที่มีรังแตนใหญ่นะครับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่สิ ตรงข้างหน้าอีกนู้นไม่ใช่ตรงนี้ อุ้ยท่านผู้ชมฝนลงเม็ดหนาขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ยยังไม่ถึงหน้าเลย ยังไม่ถึงหน้าเลยท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ ฝนลงเม็ดแล้วฝนหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วอ่ะ ฝนหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วนี่นาน้องบอล นาน้องบอลอันนี้นาเพื่อนหน่อย อันนี้นาเพื่อนหน่อยนะครับ นาน้องบอลนาเพื่อนหน่อย โอ้ นาน้องบอลกับนาเพื่อนหน่อย เนี่ยครับ เพื่อนไหนก็มานานะมีรถเก๋งหนึ่งคันแล้วก็มี มอเตอร์ไซค์อีกสองคันจอดอยู่ ตรงนี้ผมจำได้ดีเลยมอเตอร์ไซค์ผมลงตรงนี้ นะครับล้ม มอเตอร์ไซค์แหกมาตรงนี้เลย นะครับแหกมาตรงนี้เลย เนี่ยครับ เนี่ยครับผม หัวฝนลงฝนลงเม็ดหนาแล้ว ว้าย ฝนลงเม็ดหนาแล้วครับท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดหนาแล้ว อืม ฝนลงเม็ดหนาแล้ว โอ้นี่ก็ เป็นสระของคุณเพื่อนหน่อยนะครับ ลงปลาไว้นะครับผม ลงปลาไว้ ลงปลาไว้ อันนี้นาคุณพี่ทอง ดอกไม้เยอะคุณพี่ทองชอบปลูกผัก ชอบปลูกผักชอบปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้นาคุณพี่มาลา นาคุณพี่มาลานะครับ นาคุณพี่มาลาจะถึงนาผมแล้วจะถึงนาผมแล้วนู่นเห็นนาผมริบๆแล้ว เห็นนาผมริบๆแล้วนะครับ เห็นนาผมริบๆแล้วนะครับ เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ปั่นจักรยานตั้งนาน มีแต่เดินขึ้นภูเขา มีแต่เดินขึ้นภูเขานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็ต่อไฟเข้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เถียงนาเพื่อนจิต เพื่อนจิตเพื่อนบุย นี่ก็นาผม ถึงแล้ว ถึงนาแล้วครับ ถึงนาแล้ว ถึงนาผมแล้ว โอ้ โอ้โห เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ นาผมนะครับ นาผมนะครับนี่ นาผมนะครับ นาผมอุ้ยฝนจะมาท่านผู้ชม ฝนมืดมาแล้วครับ โอ้ยฝนฝนมืดฝนถึงนาแล้วครับท่านผู้ชม ถึงนาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ฝนมืดมาแล้วครับทุกคนครับ ตรงผาแด่นนะครับมืดมาแล้วครับผม มืดมาแล้วจะได้กลับบ้านแล้วครับเพราะฝนลงเม็ดหนาแล้วนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามนะครับ ฝาก subscribe ช่องมหาพาเลาะด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ